วันนี้เราจะพามาชมร้านขายปลายายหลอด บ้านเมืองเก่า ตำบลท่าค้อ ช่วงนี้มีปลาถูกมองเยอะมากๆ ค่ะ ชาวประมงในสามสี่ล้วงมองแถบนี้ ได้นำปลามาขายให้ยายหลอดเยอะมากๆ ทำให้ร้านขายปลายายหลอด มีปลาดีๆ ปลาหากินยากสุดๆ จากแม่น้ำโขงจำนวนมาก โดยเฉพาะปลาแข้ที่หากินได้เฉพาะช่วงนี้ ต้องบอกว่าช่วงนี้ปลาแข้เยอะจริงๆ ค่ะ แม่เจ้า ตัวยังเป็นๆ อยู่เลยค่ะ เห็นตัวเล็กๆ แบบนี้ ปลาแข้ตัวเล็กสุดน้ำหนักกิโลกว่าเลยทีเดียวค่ะ ปลาแข้ขายอยู่ที่กิโลละ 200 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนปลาโจก ราคากิโลกรัมละ 150 บาท วันนี้ยังมีปลาเบี้ยว หรือปลาขบ ปลาแดง ปลาหน้าหมู ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ไม่มีสุขใดสุขใจเท่าริมแม่น้ำโขงนครพนมค่ะ สุขที่สุดต้องริมแม่น้ำโขงนครพนมค่ะ